อันนี้หนูตัดเองหรือตัดร้านคะ
อันนี้เขาตัดให้ตัดที่ร้าน
อ๋อทรงมันก็เลยแหลมๆอันนี้หนู นะคือการตัดเล็บหนูตัดตรงนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าซอกแหลมเข้ามุมแหลมแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นทรงเหมือนแบบทรงผู้ใหญ่ทรง ตายายอ่ะ แล้วหนังตรงนี้หนูจะเยอะ พอหนังตรงนี้เยอะเนื้อมันก็จะจม เวลาเล็บยาวมานิ้วเล็กๆหนูก็จะเป็นเล็บขบได้นะคะ ถ้าหนูไปตัดหนูบอกเขาว่าตัดตรงนะคะ
ค่ะ
ไม่ตัดเข้าซอก แต่ถ้าเกิดหนูตัดเล็บเองได้หนูก็ตัดตรงๆแบบนี้ ตัดตรงๆส่วนนิ้วนี้หนูก็ไปตัดมาแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ยังไม่ตัดค่ะ เขาไม่กล้าตัดเขาบอกว่ามันอักเสบ
อ๋อ
แต่คือไปร้านตัดแล้วอะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าตัดเข้าไปข้างในเขาบอกว่ากลัวเลือดแบบกลัวมัน
อ๋อกลัวเลือดเขาไม่ได้ใส่ถุงมือใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
อือฮึ
เขาไม่ใส่ เหมือน
อืม
เขาบอกว่าไป
ร้านทำเล็บนั่นแหละที่แรกเขาบอกว่า
ร้านทำเล็บ
อ่าส่วนอันนี้เดี๋ยวนะคะ โอเค ถ้าถามพี่เอื้อมแล้วเล็บหนูอาจจะเล็กนิดเดียวแต่ไอเนื้อตรงนี้ของหนูมันใหญ่
อันนี้พี่เลี้ยงแมวเยอะเลยอะพี่
ใช่ค่ะ9ตัววันนี้จะพาแมวไปทำหมัน
อ๋อ นี่ทำหมันที่ไหนครับเนี่ยแถวๆนี้
พี่เอื้อมให้เขามาเอาแมวไปเลยไปทำ500
มา
บาทเอง
อ๋อ
แล้วเขาทำดีมาก
ที่นนท์หรือเปล่า
แถวนนท์ถ้าแถวนนท์เขาจะมารับ ถ้าแถวนนท์แถวแถวเราเนี่ยเขาจะมารับ แต่ถ้าเกิดอยู่กับเขาเขาก็จะคิดคืนละเท่าไหร่ไม่รู้แต่เขาทำดีมาก
อ๋อของผมก็มาทำตรงนนท์นะครับไอ้ตรงท่าไอ้หมอ วิสิตอะไรเนี่ยแหละครับ
อืมพี่เอื้อมเคยทำเกือบ3,000อะตัวแรกอะ อันนี้ 500
เหมือนกันไม่
อืมอันนี้
เสียค่า ตรวจเลือดอีกโอ้โหเยอะแยะ
เพราะตรวจเลือดเราตรวจอยู่แล้ว แม่แมวค่ะ
อืม
มันเหมือนทำท่าเหมือนจะติดสัตว์ไงพี่เอื้อมกลัวมันหงุดหงิด
อ๋อ
เขาคงไม่ให้มัน ให้กินนมละ พาไปทำ อ่ะหนูดูนะลูก
ค่ะ
ทีนี้เจ็บไหม
เจ็บนิดหน่อย
อ่าเจ็บนิดเดียว หนูดู นิดนึงออกแล้ว อ่ะ
ยาว
ยาวไหม
ยาวมาก
ส่วนอันนี้ หนังอันนี้เนี่ยอุปสรรคของหนูเลยค่ะลูก อันนี้พี่เอื้อมพ่นไม่ได้ ถ้าพี่เอื้อมพ่นสเปรย์มันจะแข็งและหนูจะยิ่งเจ็บ
เจ็บ
หนูนิดนึง หนังนี่ขนาดแช่นานแล้วนะ อ่ะลูก ลองดู นี่ ออกละ เจ็บมากไหม
ไม่มากอะพี่ไม่เจ็บเลย
ไปหาหมอฉีดยาชาเจ็บมาแล้ว
อันนี้ขอคอมเมนต์แบบสุภาพนะจ๊ะ อือฮึ